เพื่อนเขาเพื่นาแต่ทุกสัญญารอมาแรงดีเพืันจะมาเห็นไหมเห็นดีโลกนมว่าโกในี้คดีจะมสักวันคนดีจะผ่านน้องเดีไปหน่เจ้าเม รีบันนี้มเมเดอลันนะครับงั้นก็ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับกดไลค์กด Subscribe ติดตามไปน,นานๆนะจ๊ะ